สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโรคไอกรนนะคะ มีคำถามที่หลายคนสงสัยเลยค่ะว่า จริงๆ แล้วเนี่ยคนที่เป็นโรคนี้เขาแพร่เชื้อให้คนอื่นได้ตอนไหนบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดมีเชื้อแต่ยังไม่ได้ไอหรืออาการมันดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แบบนี้จะยังแพร่เชื้อได้อยู่หรือเปล่าคะ
สวัสดีครับ เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ เลยครับผม เพราะว่าโรคไอกรนหรือ pertussis เนี่ยนะ ที่มันเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย Bordetella pertussis มันติดต่อกันง่ายมากเลยครับ แค่อยู่ใกล้ ๆ คนที่มีเชื้อก็มีโอกาสติดแล้ว ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ ก็มาจากเอกสารคำแนะนำด้านสาธารณสุขฉบับล่าสุดเลยครับ กรกฎาคม 2025 นี้เอง
อ๋อค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ คนที่ติดเชื้อไอกรนแล้วเนี่ย เขาจะแพร่เชื้อไปให้คนอื่นได้นานแค่ไหนคะ
ครับ คือโดยรวมๆแล้วเนี่ยนะ คนที่ติดเชื้อเขาสามารถแพร่เชื้อมันได้นานเหมือนกันนะ ถึง 4-5 สัปดาห์เลยครับ นับตั้งแต่เริ่มมีอาการป่วยนะครับ
โห 4-5 สัปดาห์ มันนานเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วมีช่วงไหนเป็นพิเศษไหมคะ ที่แบบเชื้อมันจะแพร่ได้ง่ายที่สุดเลย
มีครับ อันนี้สำคัญมากเลย คือช่วงที่แพร่เชื้อได้มากที่สุดเนี่ยนะ กลับเป็นช่วงแรก ๆ ของการป่วยเลยครับ ที่เราเรียกว่าระยะอาการคล้ายหวัด ซึ่งอาการมันอาจจะยังไม่ชัดเจนมากนะ แค่มีน้ำมูก ไอเล็ก ๆ น้อยๆ คล้ายหวัดธรรมดา และที่สำคัญมากๆ เลยคือ เชื้อแพร่ได้มาก แม้กระทั่งก่อนที่จะเริ่มมีอาการไอ แบบที่เราคุ้นๆกันนะครับ แล้วก็รวมถึงช่วง 3 สัปดาห์แรกหลังจากเริ่มไอด้วยครับ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ ฟังดูน่ากังวลจัง หมายความว่าคนที่ติดเชื้อเนี่ย แพร่เชื้อให้คนอื่นได้ ก่อนที่ตัวเองจะรู้ตัวว่าเป็นไอกรนหรือก่อนจะไอหนักๆด้วยซ้ำอย่างนั้นเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ นี่แหละครับคือความท้าทายเลยในการควบคุมโรคนี้ เพราะว่าเชื้อแบคทีเรียมันเริ่มแบ่งตัวในจมูกในลำคอแล้วทำให้มันแพร่กระจายได้ง่ายตั้งแต่แรก ๆ เลย ก่อนที่ร่างกายจะแสดงอาการไอที่มันเป็นลักษณะเฉพาะของโรคออกมานะครับ คนรอบข้างก็เลยอาจจะรับเชื้อไปแล้ว โดยที่ไม่รู้ตัวเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ อย่างนี้นี่เอง แล้วถ้าสมมุติว่าไม่ได้รับการรักษาไม่ได้กินยาปฏิชีวนะเลยล่ะคะ จะแพร่เชื้อได้นานแค่ไหน
ครับ ถ้าไม่ได้รับยาปฏิชีวนะเลยนะครับ ระยะเวลาที่แพร่เชื้อได้เนี่ยจะนานถึงประมาณ 3 สัปดาห์ หรือก็คือ 21 วันนับจากเริ่มมีอาการไอครับ
21 วัน ก็ 3 อาทิตย์เลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าได้ยาปฏิชีวนะล่ะคะ อันนี้พอจะช่วยลดระยะเวลาแพร่เชื้อได้บ้างไหมคะ
โอ้ช่วยได้มากเลยครับผม ถ้าได้รับยาปฏิชีวนะที่เหมาะสมตามที่คุณหมอสั่งนะครับ ระยะเวลาที่แพร่เชื้อได้เนี่ยจะสั้นลงเร็วมากเลย เหลือแค่ประมาณ 3-5 วันเองครับ หลังจากเริ่มกินยาก็ขึ้นอยู่กับชนิดยาด้วยนะครับ
ค่อยยังชั่วหน่อยค่ะ ทีนี้อีกคำถามหนึ่งที่คาใจเลยคือ ถ้ายังไม่มีอาการไอเลยจริง ๆ หรือมีอาการน้อยมากๆ แบบแค่รู้สึกเหมือนจะเป็นหวัดนิดหน่อย ไม่ได้ป่วยหนักอะไรเลย แบบนี้จะยังแพร่เชื้อได้อยู่ไหมคะ
คำตอบเคยได้ครับชัดเจนเลยครับ อย่างที่อธิบายไปตอนแรกเลยว่า ช่วงที่แพร่เชื้อได้มากที่สุดนะครับ คือช่วงแรก ๆ ของการป่วย ซึ่งอาการมันอาจจะยังไม่แสดงออกมาชัดๆ หรือมีแค่อาการคล้ายหวัดเล็กน้อยเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นคนที่มีเชื้ออยู่ก็สามารถแพร่เชื้อให้คนอื่นได้ แม้ว่าตัวเองจะยังไม่ไอ หรือยังรู้สึกสบายดีอยู่ก็ตามครับ
อ้าว งั้นก็แปลว่าคนที่ดูเหมือนสบายดี หรือแค่มีอาการแบบครั่นเนื้อครั่นตัวนิดหน่อย ก็อาจจะเป็นคนแพร่เชื้อไอโครนให้คนอื่นได้ โดยเฉพาะกับเด็กเล็ก ๆ ที่อาจจะติดจากผู้ใหญ่ในบ้านอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับผม ข้อมูลก็ชี้ไปทางนั้นเลยครับว่า การติดเชื้อในเด็กเล็ก ๆ เนี่ย ส่วนใหญ่เลยมักจะรับเชื้อมาจากพี่น้องหรือผู้ใหญ่ในบ้านนี่แหละ ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะมีเชื้อแบคทีเรียอยู่ในจมูกในคอ โดยที่ตัวเองอาจจะมีอาการน้อยมากๆ หรือยังอยู่ในระยะก่อนแสดงอาการไอชัดๆ ด้วยซ้ำ แล้วก็ยังมีกรณีที่บุคลากรทางการแพทย์นะครับ บางทีติดเชื้อโดยไม่แสดงอาการชัดเจน ก็อาจเป็นแหล่งแพร่เชื้อโดยไม่ได้ตั้งใจได้เหมือนกันครับ
สรุปง่ายๆเลยนะคะ ก็คือจุดที่ต้องระวังที่สุดคือช่วงแรก ๆ ของการป่วย แม้จะยังไม่ไอ หรือไอไม่มาก และก็ช่วง 3 สัปดาห์แรกที่เริ่มไอ และที่สำคัญมากๆ คือ แม้จะมีอาการน้อยนิดเดียวก็ยังแพร่เชื้อได้อยู่ดี แต่การได้รับยาปฏิชีวนะที่เหมาะสม ก็ช่วยลดเวลาแพร่เชื้อได้เร็วขึ้น
ถูกต้องครับ การเข้าใจเรื่องนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะในการป้องกันการแพร่เชื้อไปให้กลุ่มที่เปราะบางมาก ๆ อย่างเช่น ทารกที่ยังเล็กมากๆอะครับ ที่ยังได้รับวัคซีนไม่ครบ หรือว่าภูมิคุ้มกันยังไม่แข็งแรงเต็มที่ เพราะถ้าเด็กกลุ่มนี้ติดเชื้อขึ้นมาเนี่ย อาการจะรุนแรงมาก แล้วก็อันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ที่อธิบายให้เห็นภาพชัดเจนเลย วันนี้มีแง่คิดอะไรทิ้งท้ายให้เราได้กลับไปคิดกันต่อไหมคะ
อืมมีครับ คือในเมื่อเรารู้แล้วว่าการแพร่เชื้อไอกรนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆเลยนะ แม้กระทั่งก่อนที่คนคนนั้นจะรู้สึกป่วยจริง ๆ จังๆ หรือมีอาการชัดเจนออกมา มันก็อาจจะทำให้เราต้องกลับมาทบทวนพฤติกรรมตัวเองเหมือนกันนะครับ เวลาที่เรารู้สึกไม่ค่อยสบาย ครั่นเนื้อครั่นตัว หรือเหมือนจะเป็นหวัดนิดๆหน่อยๆเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราต้องไปใกล้ชิดกับทารกแรกเกิด หรือคนที่ร่างกายอ่อนแอหรือกลุ่มเปราะบางอื่นๆ เราอาจจะต้องคิดว่า เอ๊ะ เราควรจะระมัดระวังตัวเองมากขึ้นแค่ไหนดีครับ อันนี้น่าคิดนะครับ